นะครับโอ้โหยิ้มหวานนะฮะคุณชายของเราอ้าวเลขเบอร์สิบแปดครับผมเบอร์สิบแปดอยู่ไหนเอ่ย คิวเบอร์สิบแปดครับผมปฏิทินของท่านได้แล้วนะครับ เบอร์สิบแปดครับให้เร็วขึ้น คืออาจจะบ่ายสองกันแต่ทุกคนเนี่ยได้ลายเซ็นทุกคนนะครับไม่มีการตัดสิทธิ์นะครับเราก็อยากจะ ให้แถวเร็วขึ้นนะครับแต่ยังไงรบกวนคนด้านหน้าด้วยนะฮะ ให้ทางคนที่เสร็จแล้วนิดนึง ส่วนท่านที่ได้ปฏิทินแล้วแต่ยังอยากอยู่ต่อนะครับอยากถ่ายรูปต่อนะฮะไปอยู่ในโซนที่เราจัดไว้ให้ได้นะครับ เรียกว่างานนี้เนี่ยรวมคนจาก หลายที่หลายพื้นที่นะฮะหลายอาชีพนะครับขนาดจาก ซี พี ยังออกประตูหลังออกมาเพื่อยืนดูเลยนะครับ เอส แอนด์ พี นะฮะ อ่าไม่เป็นไรครับผมเป็นภาพสวยงามที่ทุกคนอยากจะได้เห็นนะครับเพราะว่า หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับปีปีนึงเนี่ยจะมีงานใหญ่ๆอย่างนี้สักครั้งนะฮะที่จะรวมเหล่านักแสดงระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับมานั่งให้ทุกคนเห็นพร้อมหน้าพร้อมตา ใครที่โดนแดดนะฮะสามารถกระเถิบเข้ามาได้นะครับผม เพราะว่าแดดเริ่มมาแล้ว ฟินไหมล่ะฟินไหมล่ะฟินไหมล่ะ ฟินไหมล่ะสมกับการ